ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ก็อยู่กับผม Zero Sonic นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนทำ intro นะครับฉบับ basic นะครับ อ่า ซึ่งมีคนขอมานะครับ คือ ตอนแรกผมว่าจะสอนทำ intro แบบ พี่ริกนะครับริกแคสเกมหรือ เออนั่นแหละ <laughs> พี่พี่ริกนะครับ อ่า ใครยังไม่รู้จักเดี๋ยวผม ก็จะทิ้งลิงก์แต่ว่าขอเป็นคลิปหน้าแล้วกัน เพราะว่ามีคนขอมาให้ผมทำ intro แบบ basic เลย นะครับ เดี๋ยวพวก intro ที่ทำเหมือนพี่ริกเดี๋ยว เดี๋ยวค่อยผมเดี๋ยวผมค่อยสอนทำในวันหลังแล้วกันนะครับ นะวันนี้จะมาสอนทำแบบ basic ซึ่งผมก็ไม่เคยทำแบบ basic มาก่อนเลย ผมก็ไม่รู้ว่าคำว่าไอ้พวก basic เนี่ยมันจะ basic ขนาดไหนครับว่า ว่าเออเพราะว่า basic หมายถึงว่าต้นเลยคนสำหรับคนที่ยังไม่เคยใช้ ไม่เคยใช้ After Effects หรือเปล่าอะไรประมาณนี้แหละเออ ผมก็เลยต้องอยากจะทำคลิปนี้ขึ้นมาเผื่อว่าคนที่หัดเล่น After After Effects แรกๆครับคือไม่ต้องใช้เอฟเฟกต์มาก แต่บางครั้งก็ต้องลง plugin หรืออะไรนิดๆหน่อยๆบ้างนะครับ ส่วนเรื่อง plugin ผมอาจ จะยังไม่ต้องพูดถึงในเรื่องการสอนลงนะครับ เพราะว่า ผมไม่มีเวลาขนาดนั้นนะครับ ส่วนใครที่มี plugin แล้วหรืออะไรแล้วผมก็จะสอนนะครับ เดี๋ยวก็เออตอนนี้ คุยกันมานิดนึงละก็สอนทำเลยดีกว่า อ่า new เอ้ยสำหรับคนที่ไม่เคย ดูหรือไม่เคยศึกษา After Effects นะครับ คือให้คุณกด Control N นะครับ เพื่อเพื่อเป็นการสร้าง Composition ขึ้นมานะครับ ให้เราตั้งชื่ออะไรก็ได้ อ่า อ่า Basic Intro ก็ได้ อ่า เราจะตั้งเป็นกี่ อันเนี้ยให้ปรับเรื่องตรงนี้เลย ส่วนตัวผมจะปรับตรงนี้นะครับ คือ เอช ดี ที วี หนึ่งพันแปดสิบ ยี่สิบเก้าจุดเก้าเจ็ด นะครับ ส่วน แล้วก็ส่วน width width and height ความสูง เอออันนี้คือ ความ อะไรวะเขาเรียกว่า ความละเอียดของภาพมั้งครับ ให้ปรับเป็น หนึ่งเก้าสองศูนย์ อันนี้เป็น หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ หรือ หนึ่งพันแปดสิบ พี นั่นแหละฮะ อันนี้ให้ปรับเป็น ยี่สิบเก้าจุดเก้าเจ็ด นะครับ นี่คือ frame frame per score อะไรเนี่ย Do you change color ไม่เอา อ่า ส่วนนี้ถ้าทำ intro แบบ basic ก็ขอแค่ สิบ วิก็พอนะครับ Resolution Quarter คือส่วนใครที่คอมแรงครับ จะปรับเป็น Full ก็ได้ คือการประมวลผลประมวลผลแบบเต็มรูปแบบนะครับ ส่วนผมเป็น Quarter ก่อนนะครับ คือเป็นการประมวลผลระดับต่ำนะครับ ภาพเวลาประมวลผลมันจะไปแตกๆหน่อย แต่จะไม่มีผลกับการ render นะครับ ว่าเวลา render ภาพจะแตกหรือเปล่าไม่ใช่ครับ มันขึ้นอยู่กับนี่ครับ นี่ครับ preset เนี่ยตัว preset นะครับ แต่ตัวนี้แค่การประมวลผลในโปรแกรมไม่เฉยอ่ะกดโอเคไปเลย อ่าก็ ส่วนขั้น basic นะครับ คืออย่างแรกเราเราต้องสร้าง text ขึ้นมาหรือตัวหนังสือขึ้นมาก่อนนะครับ โดยการคลิกขวาแล้วก็ new text นะครับ หรือว่าคนที่ไม่อยาก ไม่อยากไม่อยากคลิกขวาก็สามารถใช้คีย์ลัดได้ก็คือกด Control Alternate กด Shift แล้วก็กดตัว T ครับ ก็จะสร้างตัวหนังสือขึ้นมา อ่า Basic Text ก็ได้ อ่า อันนี้แล้วแต่คุณเลย อันนี้ผมสอนแบบขั้น basic เลยนะครับ อย่างแรกก็ อย่างแรกคือ motion blur นะครับ ตัวนี้คือการแสดงผลแบบ motion blur นะครับ ส่วนคอมที่ใครแรงๆก็เปิดได้นะครับ แต่ผมคอมผมไม่แรงผมก็ไม่เปิดนะครับ อ่า มันจะพูดเร็วหน่อยนะคลิปนี้ อ่า แป๊บนึงนะครับ อ่า <coughs> แล้วก็ อย่างที่สองเลยนะครับ คือคุณต้องมี optical flare นะครับ นี่คือระดับ basic นะครับ หรือถ้าคุณยังไม่ได้ลงปลั๊กอินก็สามารถ เอ่อ เดี๋ยวนะ new new solid ก่อนนะครับ อ่า เดี๋ยวคีย์ลัดของ new solid ก็คือ control Y ครับ อ่าก็จะสร้าง solid ขึ้นมา อ่า กด flare ไปนะครับ ต่อไปก็เข้าที่ effect ถ้าพวกคุณยังไม่ได้ลงปลั๊กอินนี่ผมลงไปแล้ว โอ้โห โผล่เยอะเลยนะครับ generate อ่า เข้าที่ generate นะครับ หรือจะพิมพ์ตรงนี้ก็ได้ว่า lens flare ครับ นะครับ ไหนวะ นี่ครับ lens flare อ่า จะเป็นอย่างนี้ครับ ปุ๊บ ให้ปรับเป็น หนึ่งร้อยห้ามิลลิเมตร prime นะครับ น่าจะเป็นมิลลิเมตรเนาะ หรือ mm ไม่รู้ ผมเดามั่วแหละ อ่า ส่วนคนที่อยากเปลี่ยนสีมันนะครับ เดี๋ยวนะ อ่า อยากเปลี่ยนสีเข้าไปที่ เอ่อ curve นะครับ curve คือ C U R V E นะครับ ให้พิมพ์ไปตรง Effect and Preset นะครับ หรือพวกคุณจะไม่อยากพิมพ์มันก็ไปหาที่ เดี๋ยวนะ เอ่อ ก็ไปหาที่ Color เดี๋ยวก่อน Color Correction นะครับ เนี่ยจะอยู่ มันจะอยู่ตรงนี้ครับ อ่า แต่ผมชอบพิมพ์มากกว่านะครับ แล้วก็มาลากใส่ใส่ flare นะครับ แล้วก็เข้าที่ Red นะครับ ก็จะกลายเป็นแสงสีแดงๆอย่างนี้ครับ สมมติว่าเราจะเอาต้องการแสงสีส้มนะครับ นี่ red อันนี้ก็เอา blue ถ้าเราก็เป็นแสงสีส้มเลยนะครับน่าแล้วก็ที่ตรงนี้ก็สามารถปรับ brightness ได้ brightness ได้นะครับ อันนี้สำหรับคนที่ไม่ได้ลงปลั๊กอินหรือไม่ได้ลงอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับ ก็สามารถใช้นี้ในโปรแกรมได้นะครับนะเป็นเรื่องที่ แล้วก็คุณว่า เออทำไมมันไม่เห็นเลย ให้คุณไปที่ toggle switch slash mode นะครับ แล้วก็ไปที่ normal แล้วก็ add นะครับ น่าก็ได้แล้ว แบบไม่ต้องใช้ปลั๊กอินใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ อันนี้คือแบบ basic โคตรๆเลยนะครับ สำหรับคนที่ไม่เคยใช้ เพราะว่า เอ่อ ถ้าจะลง plugin มันก็คงไม่ยากหรอกครับ แต่ว่ามัน มันจะแบบว่า บางคนก็อาจจะใช้ plugin ไม่เป็นนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวคลิป episode สองก็เดี๋ยวผมก็จะทำอีกทีครับ คือการสอน Intro Basic เหมือนกันแต่เป็นแบบใช้ plugin นะครับ อันนี้แบบไม่ใช้ plugin ตัวใดนะครับ อย่างนี้แล้วก็ต่อไป ผู้ชมจะเอาแค่นี้ก่อนก็ได้ อันนี้คือการจัดวาง layer หรืออะไรพวกนี้ก่อน พวกคุณจะไปหา background มาจาก Google ก็ได้นะครับ อ่า background ก็มีเยอะแยะเลย พิมพ์ว่า บี จี นะครับ บี จี แล้วหมายถึง background นะครับ อ่า Metal บี จี ก็ได้ อ่า อ่า อย่างที่นี้ผมทำใน Photoshop <laughs> มันเกี่ยวอะไรกันเนี่ย อ่า ตอนตอนนี้ Channel ก็จะครบ สองร้อย Subscribe แล้วนะครับ ใกล้จะครบแล้วแหละ อีกสิบกว่าคน <laughs> ตอนนี้ก็เน็ตก็ช้าจังเลย อะไรเนี่ย โอเคนะครับ ก็จะเป็น background มาให้เพียบเลยนะครับ เราก็สามารถที่จะเลือกใช้เลือกมาได้นะครับ เอ่อ แต่ส่วนตัวผมก็ไม่ค่อยได้ใช้พวกนี้หรอกครับ อันนี้ก็ได้ Metal บี จี นะครับ หาเลือกใช้ได้ตามสบายเลย Save image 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 อ่า ซึ่งเราถ้าเราแบบว่าไม่อยาก import ไฟล์นะครับ เออ ผมลืมสอน ผมลืมสอนวิธีการ import ไฟล์นะครับ ให้ ให้คลิกขวาครับ แล้ว import แล้วก็เข้าไปที่ไฟล์นะครับ ส่วนแต่คีย์ลัดก็คือ Control I ครับ อ่า ก็สามารถ add ได้ แต่ว่ามันมีวิธีหนึ่งคือ เราก็สามารถลากไปใส่ได้เหมือนกัน แต่ลากใส่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาไว้ข้างล่าง อ่า ส่วนบางคนอาจจะคิดว่า เอ้ยพี่มันแบบว่า background background มันสว่างครับ background มันสว่างเกินไปครับ แล้วก็สามารถไป <laughs> ขอโทษนะครับ พูดเร็วไปหน่อย อ่า แล้วก็ไปที่ curve เหมือนเดิมครับ ไปที่ แล้วก็ใส่ที่นี่ครับ แล้วก็เลื่อนลงมา คือการปรับความพวก อาร์ จี บี ครับ พวกสีอย่างเงี้ยครับ อ่า ปรับให้มันมืดลงอย่างเงี้ยครับ หรือจะใช้ brightness ใน contrast ก็ได้นะครับ หรืออย่างเงี้ยครับ นี่ครับ ที่ color correction เหมือนกัน คือ brightness ใน contrast นะครับ ก็ปรับ ก็นำมาใส่ปั๊บ แล้วก็ปรับ brightness ใน contrast ก็จะมืดลงอย่างนี้ อย่างนี้ครับ อืม อืม หรือถ้าใครอยากให้แบบตัวหนังสือมันสว่างสว่างหน่อยก็เข้าไปที่ glow นะครับ glow นะครับพิมพ์ว่า glow ตรงนี้ อ่ามันจะอยู่ในเอ่อ stylist นะครับ เช่น effect ตรงนี้แล้วก็เข้าที่ stylist นะครับ effect อ่า stylist แล้วก็มีคำว่า glow อะไร อ่า glow ตรงนี้ ไม่ไม่รู้เลือกสีไปเนี่ยเปล่า อ่าส่วนเราอยากจะเปลี่ยนสีเทคก็ได้นะครับอันนี้ ก็แล้วแต่คุณผู้ชมนะครับ อันนี้เอาแบบนี้ดีกว่า นะครับนะต่อไปคือการ add keyframe นะครับ <laughs> พูดเร็วอีกแล้วนะครับ แต่แต่ก็อย่าลืมปรับตรงนี้นะครับ คือ motion blur นะครับ ต่อไป อย่างอย่างแรกเลยคือ ทรี ดี object นะครับ คือตรงนี้ ให้เรา new ต่อไปก็ new นะครับ new camera นะครับ อ่าซึ่งคีย์ลัดผมอาจจะขอไม่บอกแล้วกัน เพราะว่าคีย์ลัดมันแม่งโคตรยาวเลยครับ <laughs> แล้วกดโอเคไป แล้วกดตัว P นะครับ อ่าก็จะโผล่อย่างนี้ หรือถ้า เงี้ยครับอาจจะปรับตรงสองตัวนี้ก็ได้นะครับ point of interest กับ position นะครับ อ่าอย่างเช่น ส่วน flare ไม่จำเป็นก็ได้ครับ อ่าต่อไปไปดูที่กล้องนะครับ ไปดูที่ตรงนี้ครับ คือ anti-fill anti-freeze camera to แล้วกดตัว C ครับ นะครับกดตัว C ปั๊บอ่าก็อันนี้ก็จะเป็น หมุนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเลื่อน ส่วนนี้ก็จะเป็นซูมเข้าซูมออกนะครับ ส่วนผมส่วนมากผมชอบใช้อันนี้นะครับ คืออย่างเช่นซูมออก อ่ะวิธีการซูมเข้าซูมออกก็คงไม่ต้องพูดถึงเนาะ คือก็เลื่อนเลื่อนลูกกลิ้งเมาส์แหละอ่ะ ต่อไปก็ ปึ๊บ ไปแค่นี้ครับ หรือทุกคน แต่ถ้าคุณอยากเลื่อนคืออยากได้แบบว่าขยับแบบเร็วๆ ก็ต้องเอาน้อยกว่าครึ่งวินิดนึงครับ แล้วก็เลื่อนมาลงมา ซึ่งนะครับจะเป็นอย่างนี้ครับปึ๊บ ปึ๊บ ส่วนถ้าเราอยากจะ add keyframe ตรง flare นะครับ คือตรงนี้ครับที่ flare brightness นะครับ แล้วกดตัว U ครับเพื่อเช็ค keyframe นะครับ อ่า ก็จะเป็น keyframe ขึ้นมาอย่างนี้ อ่า วิธีการเช็ค keyframe ก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ศูนย์ ออกแค่นี้ก่อนนะครับ ฟึบ เดี๋ยว ฟึบ เอาร้อย เอาร้อยห้าสิบเลย แล้วก็เอายาวๆ นี่แล้วแต่ครับว่าคุณผู้ชมจะปรับ keyframe ยังไง แล้วก็ ห้าสิบ ส่วนใครที่อยากว่า เอ้ย พี่แสงมันดูนิ่งๆ มันดูไม่สมจริงไงไม่รู้พี่ อ่า ประมาณนี้ครับ อ่า ผมมีวิธีทำให้ให้มันกระพริบนะครับ คือเข้าไปที่ Flare Brightness แล้วก็กด Alternate นะครับ Alternate หรือปุ่ม เอ แอล ที ของของคีย์บอร์ดคุณนี่แหละครับ แล้วก็กด Alternate ค้างไว้แล้วก็คลิกตรงนาฬิกาตรง Flare Brightness นะครับ ปุ๊บก็จะมีช่องให้เราพิมพ์ ให้เราพิมพ์ก็ Wiggle นะครับ นะ Wiggle อ่า ส่วนค่านี้ปรับตามผมเลยนะ ที่จริงจะปรับ จะปรับค่าอื่นก็ได้ครับ แต่ว่าผมคิดว่าปรับค่านี้คงจะ work กว่า อ่า จะเป็นอย่างนี้ อ่า ก็จะกระพริบแล้วนะครับ เรามาดูกันเลยดีกว่า หรือจะเป็นแบบนี้ก็ได้ครับ คือว่า อะไรล่ะ ปึ๊บ สมมติช่วงที่ flare มันกำลังขึ้นแสงเยอะๆ เราก็สามารถใส่ตัวหนังสือเข้าไปได้อีกครับ อ่า แล้วก็สามารถไปดูที่ size อ่า ไซส์ไปดูตรงนี้นะครับ เดี๋ยวนะ เลื่อนกันก่อน น่า จะปรับไซส์อย่างนี้ก็ได้ อ่า ยังไงก็ได้ ฟึบ รูป น่าก็ได้นะครับ Gamer of Thai นะครับ ส่วนคุณผู้ชมอาจคิดว่า ตัวหนังสือมันอาจจะแบบมาแบบนี้ อยากจะให้มันเอียงๆบ้าง ให้ไปที่ที่เอ่อ <coughs> Camera นะครับ แล้วกดตัว R ครับ นี่คือ rotation นะครับ ให้เราจะไปปรับตรงนี้ก็ได้นะครับ คลิกตรงนี้ปุ๊บ กดตัว U อีกครั้งครับ แล้วก็ปรับ keyframe เป็นประมาณ ยี่สิบ หรือ สามสิบ กันแล้วแต่ผู้คนผู้คุณเลยนะครับ แล้วก็มีวิธีหนึ่งคือการแบบว่าบางคนอาจจะคิดว่ามันขยับมาปุ๊บมันมันแบบมันมาแบบทันทีครับ มันไม่ได้แบบค่อยชะลออย่างเงี้ย มันมีวิธีครับ ให้เราคลุม keyframe ตรงนี้ไว้แล้วก็คลิกขวา keyframe assistant แล้วก็ easy ease นะครับโทษนะครับ easy ease นะครับฟึบนะก็จะค่อยๆมาฟึบอ่าก็จะได้สวยๆมาแล้วอันนึงนะครับ สอนนานแบบนี้อ่าปึ๊บฟึบฟึบอ่าทุกคนอาจจะเอาแบบนี้ก็ได้นะครับส่วนอันนี้คือแบบ basic นะครับผมสอนมากกว่านี้อาจทุกคนอาจจะแบบว่ามองว่ามันยากนะครับ ต่อไปที่ Basic Text ก่อน อ่าเห็นว่าตัวหนังสือมันจะอันนี้มันจะอันนี้อันนึงมันยังไงว่าเรืองแสงเหรอเออแล้วอันนี้มันไม่เรืองแสง แล้วก็สามารถไปก๊อปเอฟเฟกต์มันมาก็ได้นะครับ โดยการกดที่คลิกที่เอฟเฟกต์นี้แล้วกด Ctrl C ครับ แล้วก็ไปที่ Gamer of Thai นะครับ แล้วกด Ctrl V ครับ ก็ได้แล้วนะครับอย่างนี้ก็ได้ครับ แล้วก็ปุ๊บ แล้วก็มี fade นะมี fade คือทุกคนจะเอา fade ยังไงก็ได้นะครับปุ๊บวิธีการแก้นะครับ คือว่าเอ้ยทุกผมไม่อยากได้แบบนี้เลยให้กด Ctrl แล้วกดคลิกครับ ก็จะกลายเป็นเหมือนเดิมแล้วอ่าแล้วก็ต้องทำการซูมเข้า นี่แหละ ปึ๊บ อ่าวิธี นี่ครับ คือการถ้าเราอยากจะเพิ่ม keyframe เราจะติ๊กตัวนี้ก็ได้ครับ แล้วก็ปรับค่า อันนี้ไม่ยามา แล้วก็ประมาณ สี่สิบ ฟึบ ไปดูที่ Flare Brightness ก็ได้นะครับ เพิ่ม keyframe ตรงนี้ แล้วก็ศูนย์ วึบ อ่า เรามาลองดูการประมวลผลแบบ motion blur กันนะครับ ค้างค้างค้าง ปึ๊บ อ่า ดูแบบใกล้ๆเลย ปึ๊บ อ่า <coughs> เดี๋ยวดูแค่นี้ก่อนนะครับ ปึ๊บ <coughs> อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวนะ เราจะค่อยๆซูมค่อยๆซูมออกหลังก็ได้นะครับ ส่วน background ก็ขยายขยายมันเอาครับ ต้องค่อยๆขยายนะครับ อ๋อ ก็คือค่อยๆซูมเข้า เออ ซูม ซูมออกแล้วนะครับ แน่ อ่ายังพอมีเวลาอีกนิดหน่อยนะครับ ส่วน อยากคุณผู้เดี๋ยวผมจะมาสอน แบบมีปลั๊กอินครับ ส่วนนี้แบบ basic ไปก่อนนะครับ ไม่อยากจะสอนอะไรมากมายนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวพวกคุณจะงงกัน เพราะว่าแค่นี้ผมก็งงครับ ส่วนการรวมสมมติว่าเนี้ยอยากจะปรับโทนสีของภาพ ให้กดให้พวกคุณรวมกันเป็น comp เดียวกันฮะโดยการกด ให้พวกคุณรวมกันเป็น composition เดียวก่อนนะครับโดยการกด Ctrl A ครับปึ๊บ นะก็จะเป็นอย่างนี้ แล้วกด Ctrl Shift C นะครับ อ่าก็จะรวมเป็น Pre-compose ขึ้นมา พิมพ์ว่า Final ก็ได้ นะต่อไปให้เรา new new นะครับ แล้วก็ adjustment layer นะครับ แล้วก็ไปที่ curve มาเหมือนเดิมครับ แล้วเข้าที่ curve อ่าปรับจะปรับนี้ก็ได้แล้วก็ปรับเป็น red เอ้ย เออ red นั่นแหละ อ่า ก็ได้โทนสี เราจะปรับ blue นะครับ จะปรับอย่างนี้ยังไงก็ได้นะครับ ตามแต่ใจคุณผู้ชมเลย อ่า แล้วก็วิธีเซฟไฟล์นะครับ ได้กดตรงไฟล์ครับ แล้วก็เซฟหรือกด Ctrl S ก็ได้นะครับ ปุ๊บเราก็สามารถตั้งชื่อนะครับ ก็จะเป็น Untitled Project นะครับ อันนี้ก็ อันนี้ผมไม่เซฟนะครับ ก็ได้แล้วนะครับ Intro แบบ เบสิกโคตรๆเลยนะครับ อ่า ส่วน บางคนอาจถามว่า พี่พี่ เอ่อ เห็น intro พี่หรืออะไรเงี้ย มันขยับแบบ ยังไงวะ มีตัวอย่าง เน็ตช้านะครับ มีตัวอย่างจากในนี้มาให้ดูแล้วกัน ครับ อ่า เดี๋ยวนี่ไงคือตัวอย่าง อ่าแม้ว่ามันจะขยับแบบไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่ อ่าเอาแค่นี้ก่อนนะครับ คือ เครื่องนี้ผมใช้ Wiggle นะครับ ส่วน Wiggle นะครับ ก็อยู่ใน channel ผมอยู่แล้วนะครับ คือการสอนใช้ Wiggle นะครับ ก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับ นะครับ นะ ไหนวะเนี่ย นี่ครับ สอนใช้ Wiggle นะครับ ก็เข้าไปดูกันได้นะครับ นะ วันนี้ก็สอนกันมาพอสมควรละ ก็ เอ่อ ก็ขอจบคลิปสอนทำ intro แบบ basic แบบไม่พึ่ง plugin เพียงเท่านี้นะครับ ใคร เออ <laughs> ก็ถูกใจก็กดไลค์นะครับ เออไม่ใช่ ถ้าชอบกดไลค์นะครับ ถ้าถูกใจกด Subscribe ด้วยนะครับ อ่า เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไป แล้วก็อย่าลืมฝากร้านทำ intro ผมด้วยนะครับ อ่า Zero Graphics Shop หรือ และแค่พิมพ์เข้าไปใน Facebook ว่า แซด จี เอส ก็เจอแล้วนะครับ อ่า วันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ